อ๋อค่ะเหมือทรงค่ะเหมือทรงพี่น้องเขากูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะอ๋อค่ะในวิดีโอในค่ะเนาะเดมาสอนปันลิใต้ค่ะสอนปันลายค่ะเนาะ ก่อนได้เข้าสอนค่ะอย่าไปลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ค่ะเนาะอ๋อค่ะกดไลค์กดแชร์บันอินค่ะเนาะอ๋อค่ะ หมายหนึ่งค่ะเนาะ มาดังกาแก่นจำนามี คามาเพชรจำนาคำ มีคำ นามาเพชรนำมีคำนำ เอสกายะจำกอ มีคำนำกอยะอายักยา มีคำนำกอยาข้อสองค่ะเนาะ เอสป่าจำนาปอ อามาเพชรยักษ์อ่ำ ปออ่ำมาดังกาแก่นจำนามี ปออ่ำมี ปาญาเพชรยักษ์ปาย ปออ่ำมีปาย ญาอายักญาปออ่ำมีปายญา ข้อสามหาตึตต่างว่าเพชรหือกะก้อยอายักกว่าหือกว่า ตามาเพชรจำนาตั้ม หือกว่าตั้ม จากะกิ้งเจอ หือกว่าตั้มเจอ ลาไก่ขึ้นเนี่ยจำไร หือกว่าตั้มเจอไร ข้อสี่ พาที่สองเฮียจำพู หาที่สองจำตาหู้ผู้หู้ ค่าไก่ขึ้นเนี่ยขึ้นไข่ผู้หู้ไข่ ท่ามาเพชรจำนาทำ ผู้หู้ไข่ทำ ตลาอาจำนาตลา ผู้หู้ไข่ทำตลา ข้อหา คาวาเพชรเขา หาที่สองจำตาหู้เขาหู้ ป้าจำนาป้าเขาหู้ป้า ตาเดือต่างว่าเพชรจำนาตื้อ เขาหู้ป้าตื้อ กามาเพชรจำนากำ เขาหู้ป้าตื้อกำ ข้อหก เอสป้ายะจำปอ เอสมายะจำแม่ปอแม่เอสกายะจำกอปอแม่กอกาที่สองมาเพชรโก ปอเมกอโก ยามาเพชรยำ ปอเมกอโกยำ ออค่ะข้อหนึ่งในกำค่ะนอ มีคำนำกอยาข้อสอง ปออ่ำมีปายญา ข้อสามหือกว่าตำเจอไล ผู้ข้อสี่ผู้หู้คำ ผู้หู้ไข่ ทำตลาข้อห้า เขาหู้ป้าตื้อกำ ข้อหก ปอแม่กอโกยำ หอค่าแทงกำค่ะนอ ข้อหนึ่ง มีคำนำกอยา ข้อสอง ปออ่ำมีปายญา ข้อสามหือกว่าตำเจอไล ข้อสี่ ผู้ฮู้ไขธรรมตรา ข้อห้า เขาฮู้ป้าปะ เขาฮู้ป้าตื้อกำ ข้อหก ပေႃႈမႄႈၵေႃႈၵူဝ်ယမ်။ ဢေႃႈၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းၵၼ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇတေပၼ်ႁႅင်းၶႃႈၼေႃႈ ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းၵၼ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းလီႁပ်ႉတွၼ်ႈ ၵူႈၵေႃႉ ၵူႈတီႈၵူႈလႅၼ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။